สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูพงศธรสุรภาพกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาพบกันในดนตรีมัธยมศึกษาชั้นปีที่5ครับหน่วยการเรียนรู้ที่3สร้างสรรค์และประยุกต์งานดนตรีครับ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ในครั้งนี้นะครับนักเรียนจะสามารถอธิบายเหตุผลที่คนต่างวัฒนธรรมสร้างสรรค์งานดนตรีแตกต่างกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมกันนะครับผมอันนี้เลย ซึ่งแบ่งเป็น2เรื่องนะครับศาสนากับงานสร้างสรรค์งานดนตรีไทยและศาสนากับการสร้างสรรค์งานดนตรีสากลครับผม ปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีในแต่ละวัฒนธรรม นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าดนตรีเกิดจากอะไรครับผม ดนตรีเกิดจากวิถีชีวิตของมนุษย์ที่ต้องการสร้างความรื่นเริงบันเทิงสนุกสนานผ่อนคลายต่างๆนานานะครับ นักเรียนครับดนตรีมีความสัมพันธ์ต่อมนุษย์และสังคมอย่างไรนักเรียนลองคิด ครับผม ดนตรีเนี้ยสร้างความบันเทิงความผ่อนคลายทำให้รู้สึกเพลิดเพลินมีความสุขสบายนะครับ นักเรียนลองดูภาพนี้ครับผม เห็นภาพหรือยัง คือภาพอะไรครับ นักเรียนครับจากภาพคือพิธีกรรมใดครับ ลองทายดูครับใช่แล้วครับผมพิธีแห่นาค นักเรียนคิดว่าจากภาพดนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับภาพนี้ครับผม ใช่ครับผม ดนตรีใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาถูกต้องครับผม มีการบรรเลงเพลงในงานอย่างไรครับ เพลงช้าเพลงเร็วเพลงอะไร ใช่ครับผมดนตรีในงานขบวนแห่นาคเนี้ยมีจังหวะที่สนุกสนานครื้นเครงบันเทิงเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่มาร่วมงานครับผม นักเรียนครับครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนอยากจะให้นักเรียนช่วยกันลองตอบดูนะครับผม นักเรียนคิดว่าดนตรีเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรครับ มีคำตอบไหมครับใช่ครับผมถูกต้อง ดนตรีประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆได้ครับผม นักเรียนครับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรบ้างครับที่ใช้ดนตรีประกอบพิธีกรรม นักเรียนว่าดนตรีประกอบอะไรได้บ้างครับผม เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ครับผมการอุปสมบทและการเทศมหาชาติการอุปสมบทก็คือการแห่นาคงานบวชการเทศมหาชาติก็ใช้ประกอบการแหล่ครับผม นอกจากดนตรีจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแล้วศาสนาก็ยังเป็นปัจจัยในการสร้างสรรค์ดนตรีด้วยเช่นกัน ต่อไปนะครับนักเรียนเรามาดูศาสนากับการสร้างสรรค์งานดนตรีไทยกันนะครับ นักเรียนครับ ในศาสนาพุทธเนี่ยดนตรีถูกนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งไหนครับเคยได้ยินไหมครับเรื่องในพระพุทธประวัติกับงานดนตรีที่เกี่ยวกับดนตรี ใช่ครับผมมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางครับผมเกี่ยวข้องยังไงครับนักเรียน เมื่อครั้นสมัยพุทธกาลครับผม พระพุทธองค์เนี่ย ขณะที่กำลังบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่เพื่อหาทางดับทุกข์เพื่อหาทางที่จะตรัสรู้นะครับผมเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นตอนนั้นเนี่ยมีเทวดาองค์หนึ่งนะครับมานั่งดีดพิณใกล้ๆขณะที่พระพุทธองค์กำลัง บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ พระพุทธองค์ก็สังเกต ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียงพิณเสียงนั้น ที่เทวดาได้ดีด เมื่อเทวดา ดีดพิณที่มีสายที่ตึงเกินไป เสียงพิณออกมาไม่น่าฟังเลยเสียงแข็งกระด้างออกมาแล้วได้ยินแล้วตึงเกินไปแบบเครียดเกินไป เมื่อสายพิณที่ เทวดาดีดนั้นหย่อนเกินไป เสียงก็จะต่ำเสียงก็จะไม่ออกเสียงก็จะไม่มีเสียงเสียงก็จะไม่เพราะนะครับผม แต่แล้วนะครับนักเรียน เมื่อเทวดา ทำเสียงพิณให้ พอดี ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป พิณอันนั้นก็กลับบรรเลงได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งทำให้พระพุทธองค์ก็ได้เข้าใจว่าพระพุทธองค์ไม่ควรจะทำอะไรที่ มากเกินไปหรือน้อยเกินไปควรจะอยู่ในทางสายกลางซึ่งก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงล้มเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็เปลี่ยนวิธีเพื่อดำเนินตามวิถีแห่งทางสายกลางให้ตรัสรู้และกลายเป็นพระพุทธเจ้าต่อไป นักเรียนครับดนตรีไทยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับศาสนา การสมโภชหรือฉลองพระพุทธรูปนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ใช้ดนตรีไทย การนำมาประกอบพิธีเลี้ยงพระเช้าเลี้ยงพระเย็นนะครับผมก็ใช้ดนตรีไทย พิธีการไหว้ครูทางนาฏศิลป์ดนตรีก็ใช้ดนตรีไทยนะครับการเทศมหาชาติเพลงแหล่เนี่ยใช้ดนตรีไทยประกอบแน่นอนเพื่อความไพเราะ ซึ่งเหล่านี้เป็นความเกี่ยวข้องกับดนตรีไทยและศาสนาที่ใช้เพลงนำมาสร้างสรรค์ในพิธีกรรมต่างๆครับ งานสมโภชพระอัฏฐารส นักเรียนครับสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยมีการบรรเลงด้วยฆ้องกลองปี่มีการใช้เขาสัตว์เนี่ยนะครับแตร กองตะโพนกองทัดแตรสังกังสดานเนี่ย มาร่วมใน งานสมโภชพระอัฏฐารสนะครับผม จากรูปนะครับนักเรียนนี่คือวัดพระยืนจังหวัดลำพูนนะครับผม การสมโภชครั้งนี้ ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับผม เป็นการสมโภช การค้นคว้าศิลาจารึกที่วัดพระยืนนะครับจังหวัดลำพูนเพื่อให้เห็นว่าดนตรีไทยเนี่ยมีการอ้างอิงถึงตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นต้นมานะครับตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีและมีเครื่องดนตรีชนิดใดบ้างนะครับผม การบรรเลงครั้งนี้ส่วนมากจะเป็นการบรรเลง ประโคมไฟครับผม ดนตรีไทยกับการเลี้ยงพระเกี่ยวข้องกันยังไงครับนักเรียน การเลี้ยงพระนะครับผมจะนิมนต์พระมาสวดได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมโดยจะมีการใช้ดนตรีไทยเนี่ยบรรเลงก่อนสวดเพื่อเป็นการประกาศให้ชาวบ้านละแวกนั้นนะครับผมทราบว่าจะมีการสวดมนต์ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีการอัญเชิญเทพยดาเพื่อความเป็นสิริมงคลในงานด้วยครับผม เราเรียกการบรรเลงไทยในตอนเช้าเรียกว่าโหมโรงเช้าและเรียกการบรรเลงดนตรีไทยในตอนเย็นเรียกว่าการโหมโรงเย็นครับผม นักเรียนครับต่อไปเรามาดูเพลงที่ใช้ในการบรรเลงโหมโรงเช้าเรียงตามลำดับกันดังนี้นะครับผม ในเพลงโหมโรงเช้าเนี่ยเราก็จะเริ่มด้วยเพลงสาธุการนะครับแล้วก็ต่อด้วยเพลงเหาะรัวราเดียวเพลงกลมและเพลงชำนาญครับผม ต่อมาเรามาดูเพลงที่ใช้ในการบรรเลงโหมโรงเย็นกันนะครับผมซึ่งเรียงตามลำดับดังนี้ครับ เริ่มด้วยเพลงสาธุการเหมือนกันนะครับผมต่อด้วยเพลงตระเพลงรัวสามลาเพลงเข้าม่านเพลงปฐมเพลงลาเพลงเสมอเพลงรัวลาเดียวเพลงเชิดเพลงกลมเพลงชำนาญและเพลงกาวในลาครับ นอกจากโหมโรงเช้าโหมโรงเย็นแล้วนะครับผม ก็ยังมีเพลงโหมโรงเทศซึ่งจะใช้ก่อนที่พระจะขึ้นเทศเพื่อบอกกล่าวชาวบ้านในละแวกนั้นว่ากำลังจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาและมีการเชิญเทพยดามาชุมนุมในงานด้วยนะครับเพลงที่ใช้ในโหมโรงเทศก็เรียงตามลำดับดังนี้นะครับผม เริ่มด้วยเพลงสาธุการต่อด้วยเพลงกาวในเพลงเสมอเพลงเชิดเพลงชุบและปิดท้ายด้วยเพลงลาครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงศาสนากับงานสร้างสรรค์งานดนตรีสากลกันนะครับ ดนตรีสากลกับศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คู่กันกับคริสตศาสนิกชนนะครับผมคริสตศาสนิกชนทั่วๆไปเนี่ยจะถูก ปลูกฝังให้ร้องเพลงให้เรียนดนตรีให้ร้องเพลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้าในโบสถ์นะครับผมซึ่งในศาสนาคริสต์เนี่ยสมัยก่อนนะครับจะแบ่งเป็นเพลงคฤหัสถ์หรือเพลงชาวบ้านและเพลงศาสนาครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะครับผมเกิดราวๆศตวรรษที่5นะครับผมก็คือออร์แกนนะครับผมใช้บรรเลงเพลง บทสวดนะครับที่เป็นทำนองเก่าแก่ของชาวยิวนะครับผมจากภาพก็คือออร์แกนนะครับ ต่อมานะครับ พระสันตะปาปาเกรกอรีมหาราชนะครับผมซึ่งเป็นผู้รวบรวมบทสวดทั้งหลายนะครับมาเขียนเครื่องหมายกำกับการร้องให้ถูกต้องนะครับผมเราเรียกเพลงแบบนี้ที่เป็นเพลงสวดว่าเพลงชานนะครับผม ต่อมานะครับผมก็ได้ทำการฝึกนักร้องประจำโบสถ์เรียกว่า choir แล้วส่งไปเป็นครูฝึกนักร้องในโบสถ์ต่างๆทั่วยุโรปนะครับผม บทสวดของสันตะปาปาเนี่ยนะครับผมเราเรียกกันเต็มๆว่า Gregorian Chant หรือบทสวดเกรโกเรียนนะครับผมใช้คำร้องเป็นภาษาละตินซึ่งเป็นภาษาที่อยู่ใน เพลงสวดกับเพลงศาสนานะครับผม ต่อมานะครับผมได้มีการจัดการการร้องประสานเสียงขึ้นมานะครับผมซึ่งแบ่งเป็น2แนวนะครับผมก่อให้เกิดเสียงที่ไพเราะนะครับผมเป็นการประสานเสียงครับ นักเรียนครับ ดนตรีเนี่ยเริ่มเผยแพร่หลากหลายมากขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 12 นะครับผมทางด้านตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสโดยที่จุดกำเนิดของนักดนตรีแบ่งเป็น3กลุ่มได้แก่ ทรูบาดอร์นะครับมินเทรลแล้วก็ทรูแวร์ครับผม ทั้ง3กลุ่มนี้ทำให้ความเข้มข้นของดนตรีในยุโรปนะครับผมเริ่ม ชัดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ในช่วงศตวรรษที่ 13 นะครับศูนย์กลางของดนตรีในทวีปยุโรปเนี่ยคือฝรั่งเศสอิตาลี อังกฤษและก็เบลเยียมนะครับผมบรรดาขุนนางต่างๆเนี่ยนิยมจ้างนักดนตรีแล้วก็ composer นะครับคีตกวีทั้งหลายนะครับผมทั้งเป็นวงแล้วก็ทั้งเดี่ยวๆนะครับผมมาไว้ในคอร์ดมาไว้ในปราสาทของตนเองนะครับผมซึ่งเครื่องดนตรีในยุคนี้เริ่มพัฒนาขึ้น ช่วงนี้นะครับผมสิ่งที่พัฒนามากๆและนิยมเล่นกันที่สุดก็คือ วิโอครับผม วิโอเนี่ยเป็นต้นตระกูลของไวโอลินแล้วก็เชลโลดับเบิลเบส ในสมัยนี้นะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีรีเบคซึ่งเป็นต้นตระกูลของลูทนะครับผมแล้วก็ฟลูตซึ่งเป็นเครื่องเป่าที่เป็นต้นตระกูลของเครื่องเป่าลมไม้ในยุคปัจจุบันครับ เครื่องดนตรีตระกูลวิโอเนี่ยพัฒนาขึ้นมากๆนะครับผมเป็นต้นกำเนิดของไวโอลินอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมจนถึงศตวรรษที่ 15เนี่ยนะครับผมก็ยังมีการร้องประสานเสียงเข้ามาในการบรรเลงบทเพลงด้วยนะครับ กลางศตวรรษที่ 15 นะครับผมการร้องเนี่ยได้พัฒนาให้เป็น 4 แนวแล้วนะครับผมก็คือจะมีนักร้อง 4 แบบ 4 เสียงนะครับผมประกอบไปด้วยเสียงสูงของผู้หญิงก็คือโซปราโนเสียงต่ำของผู้หญิงอัลโตเสียงสูงของผู้ชายเทเนอร์และเสียงต่ำของผู้ชายเรียกว่าเบสหรือแบริโทนนะครับผมซึ่งถือเป็นมาตรฐานตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมการร้องประสานเสียงแบบนี้เราเรียกว่าคอรัสครับผม ศตวรรษที่ 16 เกิดสงครามขึ้นมีการงดการร้องเพลงสวดในที่ต่างๆนะครับผม แต่ว่ายังมีเพลงชาวบ้านเล่นกันอยู่แอบเล่นกันตามบ้านเรือนนะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องดนตรีมากขึ้นในช่วงนี้เช่นโบวิโอโบวิโอก็คือการใช้คันชักสีไวโอลินนะครับผมหรือ lute ก็คือต้นตระกูลของกีตาร์นะครับผม virginal ก็คือต้นตระกูลของฮาร์ปซิคอร์ดออร์แกนและเปียโนนะครับผมและออร์แกนครับ สรุปความรู้ความเข้าใจกันนะครับนักเรียน ศาสนาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้เกิดดนตรีขึ้นโดยดนตรีไทยเนี่ยนิยมมาใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแห่นาคสารพัดเลยนะครับผมดนตรีสากลเนี่ยใช้เพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าในยุคสมัยโบราณนะครับผมมาถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้ร้องในโบสถ์อยู่นะครับผมแต่ก็มีดนตรีคฤหัสถ์ที่นิยมกันแพร่หลายในยุคนี้ด้วยครับผมศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ดนตรีเนี่ยเกิดการพัฒนาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับจนถึงสมัยปัจจุบัน เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องการประยุกต์ใช้ดนตรีกับศาสนากันแล้วนะครับผม ทีนี้มาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดกันครับผมนักเรียนครับ ครูมีคำถามที่อยากจะถามนักเรียนแล้วก็อยากให้นักเรียนช่วยกันตอบนะครับผมนักเรียนคิดว่าดนตรีไทยเกี่ยวข้องกับศาสนาเรื่องใดบ้างครับนักเรียนตอบได้ไหมครับนักเรียนครับ ลองคิดดูครับใช่ครับผม งานทำบุญเลี้ยงพระหรืองานสมโภชฉลองพระพุทธรูปและการเทศมหาชาติเป็นดนตรีไทยที่เกี่ยวข้องกับศาสนาครับ ต่อมาครับนักเรียนคิดว่าศาสนาส่งผลต่อการสร้างสรรค์ดนตรีอย่างไรบ้างครับ ลองคิดดูครับย้อนสิ่งที่ครูพูดไป ใช่ครับผมทำให้มีการสร้างสรรค์บทเพลงต่างๆนะครับผมเพื่อนำมาประกอบพิธีต่างๆทางศาสนาขึ้นโดยเฉพาะเป็นเพลงเฉพาะทางสำหรับศาสนาเลยนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าโมเต็ต เป็นเพลงที่มีลักษณะอย่างไรครับโมเต็ตเป็นเพลงเครื่องดนตรีหรือเพลงร้องนะ นักเรียนนึกออกไหมลองดูครับ ใช่ครับผมเป็นบทเพลงที่มีการประพันธ์เสียงเป็น3แนวเก่งมากครับนักเรียนเก่งมากๆเลยครับ ต่อมานะครับนักเรียนคิดว่าศาสนากับการสร้างสรรค์ดนตรีสากลแตกต่างจากดนตรีไทยอย่างไรครับ ดนตรีสากลดนตรีไทยนักเรียนคิดว่าแตกต่างกันยังไงครับผมศาสนานะ ใช่ครับผมถูกต้องครับเก่งมากๆเก่งมากๆเลยครูขอชื่นชมครับ ดนตรีสากลเนี่ยบรรเลงเพื่อเคารพบูชาในเทพเจ้าในรูปแบบของบทสวดถูกต้องครับผม ส่วนดนตรีไทยนี่นะครับผมบรรเลงเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีกรรมให้มีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นครับเก่งมากๆเลยครับผมเมื่อเราได้เรียนเรื่องปัจจัยการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมกันแล้วนะครับผมต่อไปมาถึงช่วงภาระงานชิ้นงานครับผม นักเรียนครับ ให้นักเรียนเขียนอธิบายเหตุผลว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการสร้างสรรค์ดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกันลงในแบบบันทึกที่กำหนดให้ครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือทำเลยครับ ดีมากๆครับนักเรียนครูได้เห็นผลงานของนักเรียนแล้วประทับใจมากๆเลยครับผม นักเรียนครับเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ ปัจจัยในการสร้างสรรค์ดนตรีมีหลายปัจจัยรวมไปถึงศาสนาเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดผลงานดนตรีมากมายตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งในศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธนะครับผม ศาสนาคริสต์คริสตศาสนิกชนเนี่ยก็นิยมนำเพลงมาร้องบรรเลงในโบสถ์เพื่อสวดมนต์ถึงพระเจ้าส่วนศาสนาพุทธเนี่ยก็นิยมนำดนตรีไทยมาในงานโหมโรงเช้าโหมโรงเย็น การเทศมหาชาติซึ่งส่งผลให้ดนตรีเนี่ยเกิดการพัฒนาขึ้นมาจนถึงยุคปัจจุบัน เมื่อนักเรียนได้รู้จักปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมแล้วครูจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานของตัวเองผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อพูดคุยกันโดยที่ครูและเพื่อนๆจะร่วมประเมินผลงานที่นักเรียนนำเสนอว่ามีความเข้าใจถูกต้องหรือไม่หรือมีปัญหาอย่างไรพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเชิญนำเสนอผลงานให้เพื่อนๆและครูได้ดูเลยครับ เก่งมากๆครับนักเรียนครูและเพื่อนๆได้เห็นผลงานของนักเรียนแล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีไปแล้วนะครับผมครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่เรียนไปเนี่ยประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาดนตรีต่อไปหรือนำไปเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนข้างนอกนะครับทางโซเชียลมีเดียทาง Facebook ทาง Instagram หรือทาง YouTube ต่อไปนะครับ แล้วพบกับคุณครูพงศธรสุรภาพใหม่ได้ในวิชาดนตรีมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ